เอ้ยทำไมอยู่ดีกูกลายเป็นนักล่าปีศาจไม่ได้ไม่รู้แวนเฮลซิงช่วยยิงด้วยนะเออช่วยยิงอยู่แล้วนี่แน่พวกมันตายไปแล้วเฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะนั่นมันนั่นมันตัวอะไรวะนะเออเฮ้ยระวังระวังให้ดีนะเฮ้ยมันน่ากลัวมากเลยตัวมันโคตรใหญ่เลยระวังระวังไอ้นี่มันก็สับอยู่ได้เออนี่มันปีศาจอะไรกันทำไมตัวมันใหญ่ขนาดนี้
หาเยอะนะกูโดนสับตายห่าแล้ว
เฮ้ยเพื่อนไม่บ่ายนะแม่เรียกไปซื้อน้ำปลาแล้ว
อ้าวไอ้สัตว์อะไรวะเออโอ้ทุกคนอาจจะเห็นแล้วใช่ไหมว่าปีศาจตัวนี้มันช่างแข็งแกร่งซะเหลือเกินเราต้องรีบวิ่งเร็วๆเราต้องหนีออกจากที่นี่
พวกเราสร้างนะ
ลาลา ลาว้ามันมา <laughs>
เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยมาแล้ว เออกลัวแล้ว เออนั่นแหละการที่ทำแบบนี้ได้คุณต้องใช้การทำนายแบบขั้นสุดยอดเลยนะครับและนี่ก็คือแมปผีอีกเช่นเคยมามาเดี๋ยวผมมีอะไรดูปึ๊บนั่นไง <laughs> เห็นไหมล่ะมันคือ Kozarog ยังไงล่ะไอเด็กแว้นว่าแต่ตอนนี้เอ้ยมันอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ยไอไอ Kozarog มันอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวผมสงสัยเราต้องดูมันนั่นไงนะครับนะ Kozarog ของเราซึ่งผมจะให้มันเจอกับดูลฮานไปเลยสองตัวนะครับนะมาดูว่าจะเป็นไงเลยบอกเลยว่าน้องใหม่ต้องเจอกับรุ่นพี่ที่อยู่ในเผ่าเดียวกันอย่างเผ่าอินเฟอร์นอลนั่นคือ Kozarog เออโยนหัวมาหลอดได้ก็โดนแต่ก่อนนี้ขอคำก่อนนะเฮ้ยมันอยู่ไหนว่าคงมี skill ผีจับหัวด้วยเหรอเนี่ยมึงรู้อะไรของแกแกจะเลออะไรนักหนาเนี่ยโดนนี่โดนไม่ดีเกือบตายไม่ดีนี่เจอ skill Kozarog เตะไปดิเตะนี่อะไรอะไรฮะนี่โดนเดี๋ยวโดนนี่แกโดนไปโหเกือบตายกันทั้งคู่อะไรโอ้ยแล้วพวกมึงจะสับอะไรกันนักกันหนาเนี่ยเดี๋ยวมึงโดนแน่นี่จะเอาบูหัว <laughs> โดนลูบหัวตายเลยนะครับนะส่วนแกมึงจะฟันฉันเหรอฮะจะฟันฉันเหรอเรียบร้อยนะครับโอ้ชนะไปว่ะและนี่คือตัวที่เราจะรีวิวในวันนี้เออ นั่นก็คือ Kozarog the Demon นั่นเองซึ่งมันมีราคาที่หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญกันทีเดียวนะครับในเผ่าอินเฟอร์นันซึ่งถ้าใครดูคลิปผมมาเยอะก็จะรู้ว่าราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนี่มันมีราคาเท่ากับสไปโนซอรัสซึ่งอยู่ในเผ่า carnivore ไดโนเสาร์เลยนะครับแต่ก่อนที่จะพาสองตัวนี้ไปต่อสู้กันนะครับนะเรามาดูประวัติของมันกันเลยดีกว่านะครับอ่ะไป
มันถูกเข้ามาในเกมเมื่อปีที่แล้วพอดีเป๊ะ นั่นก็คือเทศกาลฮาโลวีนในปีที่แล้วนั่นเองนะครับซึ่งมันมีราคาที่หนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญในตอนหน้านะ เพราะว่าสมัยนั้นทีเล็กราคาที่หนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญ แล้วมันก็สู้กับทีเล็กได้สูสีมันก็เลยราคาเท่ากับทีเล็กนั่นเองนะครับ เรามาดูว่าถ้ามันสู้กับสไปโนซอรัสซึ่งราคาสูสีเช่นกันมันจะเป็นยังไงเลยโอเคแล้วสไปโนซอรัสกัดหน้าไปแล้วหนึ่งทีและดูเหมือนว่าอาวุธของ Kozarog นั้นจะเป็นกระบี่และดูเหมือนว่า Kozarog จะสะบัดตัวอย่างเท่แต่ไม่สามารถสะบัดออกจากสไปโนซอรัสที่กำลังกัดหัวของเขาอยู่ได้แต่สไปโนซอรัสบอกกูคือไดโนเสาร์ซอมบี้ที่กัดไม่ปล่อยและเน้นๆไปหนึ่งทีในการโจมตีของ Kozarog แค่แกเสกไฟได้ก็ไม่ได้ทำให้แกเก่งกว่าเดิมเท่าไหร่หรอกเพราะไฟของแกนั่นก็ไม่ได้ทำให้ฉันระคายเคืองผิวแต่อย่างใดมันจักจี้มากกว่านะและดูเหมือนว่าตอนนี้แกก็ต้องหมดหวังแล้ว Kozarog เรียบร้อยนะครับนะ Kozarog ตายถึงราคาจะเข้ากันแต่ต้องมีไฟใดไฟหนึ่งที่แพ้ไปและทำไมรู้สึกว่าคุณต้องพูดแบบนี้ตลอดเลยซึ่งบอกเลยว่าสไปโนซอรัสนั้นเลือดน้อยกว่า Kozarog อีกนะครับแต่สไปโนซอรัสก็สามารถชนะ Kozarog ไปได้
ผมบอกเลยนะครับตัวนี้เป็นแค่รองบอสแต่ว่าเลือดมันเยอะถึง สามพัน กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งเทียบกับรองบอสในเผ่าอื่นเนี่ยเลือดมันไม่ถึง สามพัน นะครับนะเยอะสุดก็สไปโนซอรัสนะ สองพันแปดร้อย แต่ Kozarog เป็นตัวเดียวที่เลือดถึง สามพัน ยิ่งกว่านี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับนะเออมันไม่เป็นแค่รองบอสเท่านั้นแต่ว่ามันมีเลือดถึงขนาดนี้ซึ่งบอสของมันมีเลือดเยอะกว่ามันแค่สองร้อยเท่านั้นเองนะครับซึ่งในคลิปนี้ผมขอเรียกว่า Kozarog ว่า Daddy แล้วกันนะครับนะเพราะว่ามันเรียกง่ายกว่านะแล้วมันก็สั้นกว่าด้วยนะครับถึงมันจะดูแอ๊บแบ๊วไปหน่อยก็เถอะแต่ว่ามันมีความหมายแฝงอยู่นะครับนะซึ่งมันก็คือ Round two fight สไปโนซอรัสกูสวบหน้าแม่งเลยไม่สนใจคือสไปโนซอรัสเดซอมบี้
สำหรับชื่อ Kozarog the Demon Demon แปลว่าอสูรกายนะครับนะซึ่งมันก็เหมือนกับราชาแห่งนรก
เปรียบเสมือนกับเฮดิสนั่นแหละ
ผู้ที่เป็นราชาแห่งนรกในตามตำนานเทพกรีกนะครับนะถ้าใครรู้จักเฮดิสก็
เออนั่นแหละ
แต่มันแค่ไม่ได้มีรูปร่างเหมือนคนนั่นเองนะมันเหมือนกับคนผสมกับเท้าแพะซึ่งตอนนี้นะดูเหมือนว่า Kozarog นั้นใกล้จะแพ้แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าโดนซัวไปแดกแล้วนะครับนะแต่ Kozarog บอกไม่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 สไปโนซอรัสแกใกล้จะตายงั้นเดี๋ยวดูเหมือนว่าเลือด Kozarog จะเหลือน้อยกว่านะ Kozarog ใช้แรงที่มีเฮ้ยมันต้องกันนะปุ้งเฮ้ยเฮ้ยชนะเว้ยเฮ้ยตะกี้นะสวมเข้าไปทีเดียวตายเลยนะครับนะเออชนะเว้ยเฮ้ยก็นี่นะครับนะรู้แพ้รู้ชนะแต่กูไม่ให้อภัยแน่นอนถ้ามึงขโมยของกูไปแล้วมึงไม่คืน Daddy นี่มันตัวใหญ่มากเลยนะครับนะไซส์น่าจะใหญ่กว่าคนหลายเท่าเลยนะครับสูงประมาณห้าเมตรนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะ damage เท่าไหร่นะครับนะแล้วก็มี skill อะไรบ้างโอเคไปดูกันเลยมาแล้วโอเคนะครับจังหวะนี้ Kozarog บอกกูจะเดินเดิน slow นิดหนึ่งนะเออแกตายนี่แกโดนนี่จับวีแล้วบีบเข้ามาหัวโอ้โหเรียบร้อยนะครับนะตะกี้นะถ้าคุณสังเกตดีคือมันจับหัวขึ้นมาแล้วก็บีบนะครับเป็นท่า critical นั่นเองเหมือนกับปอบนะครับนะที่สามารถ critical unit ขั้นหนึ่งได้อันนี้ก็จับขึ้นมาแล้วก็บีบหัวกะโหลกนะครับหน้าตาย ซึ่งก็รวมถึงตัวปอบเองก็สามารถโดน skill นี้ได้เช่นกันนะครับ ถีบมี skill ถีบด้วยนะครับนะแล้วก็ slam dunk boom นะครับนะ การโจมตีตะกี้ส่วนใหญ่มันจะใช้เวลาโดนลุมนะครับหรือเวลาที่มันโจมตีฝั่งตรงข้ามไม่โดนนั่นเองนะครับมันก็จะใช้ skill นี้เพราะว่าโอกาสโดนมันจะเยอะมากๆโอ้ยลอยเลยปอบคราวนี้นะครับนะวิ่งเข้ามาเอาโดนจับหัวแล้วก็บีบตายนะครับนะเออเรียบร้อย ผมร้อยผมเลือกคูณสิบดูนะครับนะเลือดสามพันแล้วมันก็ตู้มนะ <laughs> โอ้มันสู้คูณเลยซึ่ง damage นะครับประมาณสี่ร้อยกว่าเกือบเกือบห้าร้อยแต่ไม่ถึงนะครับนะเออก็ damage แรงประมาณกับแบชิโอซอรัสเลยซึ่งมันสามารถใช้ต่อโอ้ยโดนแบบแล้วเอ้ย นักขนาดเลือดกูประมาณสัก สองพัน ได้นะครับนะผมยังโดนมัน critical เลยสมมติถ้าผมขนาดใหญ่ดูแล้วว่าผมจะสามารถโดน critical ได้หรือเปล่านะครับนะแต่ส่วนใหญ่ขนาดไม่มีส่วนสำคัญนะอ่าแล้วมันโอ้มันจับแขนผมนะครับนะแล้วมันก็บีบ <laughs> เรียบร้อยนะเฮ้ยแต่ผมบอกเลยนะปกติ skill ไอ้ critical เนี่ยมันจะไม่สามารถใช้ได้กับตัวละครที่อัพเลือดมานะครับนะสมมติผมอัพเป็นเก้าเก้าเก้าเนี่ยเนี่ยเลือดผมโคตรเยอะเลยนะครับนะซึ่งปกติทีเนี้ยมันจะ critical ไม่ได้นะแต่ว่าอันนี้อ้าวมันทำอะไรมาอุ้ยมันมันมันยังทำได้นะเฮ้ยคือผมบอกเลยนะถ้าเป็นทีเล็กทำไม่ได้นะครับนะทีเล็กสไปโนซอรัสหรือแบบไอ้ตุ๊กเคเนี่ยคือมันไม่สามารถ critical ได้นะแต่ Kozarog สามารถทำได้เว้ย
Okay.
ถ้าสมมติว่าเป็น unit ขั้นสองมันจะ critical ได้หรือเปล่านะครับนะเฮ้ยมันทำอะไรอุ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันจับนะครับนะแล้วก็บีแทงไปซึ่งเป็นการ critical อีกรูปแบบหนึ่งนะครับนะเฮ้ยตัวนี้มันมีท่า critical สองท่าเลยว่ะแต่ข้อเสียคือมันทำยากนะครับนะนี่มันทำสองรอบแล้วมันยัง critical ไม่ได้เลยแต่รอบที่สามได้นี่เรียบร้อยแล้วทุกคนมาดูมือมันสิครับโอ้โหยังกระติดเอดกูรู้แล้วว่าทำไมพวกมึงไม่สามารถโดนพิษของเผ่าแมงมุมได้คือมึงโดนพิษไปแล้วมึงก็มีภูมิต้านทานแล้วทำให้พิษไม่สามารถทำอะไรมึงได้นั่นเอง <laughs> สมมติลองเป็นเสือซึ่งเป็น unit ขั้นหนึ่งดูนะครับนะนี่สามารถโดนไอ้ด้วง critical ได้นะซึ่งเสือบอกเลยอุ้ยเสือโดนจับอ่ะเนี่ยเสือโดนจับแล้วก็บีบหัวแตกนะครับนาตายและถ้าเป็นหมีกับควายนะครับนะซึ่งก็เหมือนปอบเลยนะปอบไม่สามารถ critical หมีกับควายตัวนี้ได้นะเออมันก็จะไม่สามารถโดน critical ด้วยการใช้ท่าหัวได้นั่นเองนะครับแต่ต้องใช้ท่านี่นะจับแล้วก็จิ้มนั่นเองถึงท่ามันจะเก่งกว่าสไปโนซอรัสแต่มันก็ยังแพ้ไปชิโอซอรัสซึ่งราคาเยอะกว่ามันถึงสิบเหรียญกันเลยทีเดียวนะครับนะแล้วก็เลือดเยอะกว่าถึง หนึ่งพันสองร้อย เลยนั่นก็เพราะว่าข้อเสียอีกอย่างของ Kozarog คือมันโจมตีช้านั่นเองแบชิโอซอรัสที่ว่าโจมตีช้าแล้ว Kozarog ช้ากว่าอีกนะครับซึ่งถ้ามันเจอพวกตัวใหญ่ๆแบบ unit ขั้นสี่ขึ้นไปนะครับนะมันจะไม่ใช้ท่า critical เพราะว่ามันใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับนะตัวมันใหญ่เกินไปแล้วมันก็ค่อนข้างจะตีช้าโอ้โหแล้วมันก็ลอยแล้วก็ตกมาตายนะครับเออไม่ตายไปเอ้ยยังถึกอยู่เนี่ยมันก็โดนเหยียบ <laughs> เรียบร้อย โคตรอนาถนะ ผมตั้งเสาให้มีความสูงเท่ากับ Kozarog นะครับนั่นก็คือประมาณห้าเมตรเนาะและให้ Kozarog มันยืนอยู่ข้างบนนะครับนะแล้วก็ตัดเสาออกปุ๊บเอ้ามันไม่เป็นไรนะครับเลือดมันไม่ลดเลยงั้นแสดงว่ามันก็ลงแล้วความสูงระดับหนึ่งเลยนะครับนะมันสามารถลดแล้วความสูงได้ถึงห้าเมตรกันเลยทีเดียวโดยที่เลือดไม่ลดนะครับอ่าผมลองทำเสาให้มันสูงกว่าเดิมนะครับนะแล้วก็วาง Kozarog ไปปุ๊บแล้วก็กดตัดออกนะครับเอ้ย Kozarog เลือดลดแล้วว่ะเออมันจะเริ่มเริ่มลดตอนที่มันเออความสูงเยอะกว่าตัวมันนั่นเองนะครับนะเออถ้ามันตกสูงนะซึ่งลองอันนึงนะครับนะว่าเลือดมันจะลดขนาดไหนปุ๊บเฮ้ยครึ่งหลอดนะครับนะยังได้อยู่ยังได้อยู่นะครับ Kozarog บอก easy อันนี้นะคูณสามเลยนะครับนะบอกเลยว่าโอ้ยเกือบตายนะครับแต่ก็ไม่ตายเอามามาย้อนกลับก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมทำไมคราวนี้มึงไม่เสียเลือดอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเอาใหม่นะครับเอาใหม่เฮ้ยเสีย What the fuck โอเคเอาใหม่ใหม่ลองเป็นตัวที่สูงที่สุดดูนะครับเอ้าเฮ้ยตายเฮ้ยมันปกติมึงมาตายแต่พออย่างนี้มึงตายเฉยลองอีกรอบดูนะครับนะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเรายังไงของมึงกันแน่นะกูตอบ ไอ้เท้าสปริงนี่นี่มัน Daddy ผู้มีค่า stat ไม่คงที่ชัดๆอ่ะเรามาดูกันชัดๆเลยดีกว่าว่ามันมี skill อะไรบ้างสำหรับ Daddy ของเรานะซึ่งจะมี skill นี้นะใช้หมัดซ้ายนะครับนะแล้วก็ใช้หมัดซ้ายนะมันจะเป็นหมัดไฟเนาะหมัดซ้ายส่วนหมัดขวานะอุ้ยแทงไปเกือบตายเลยไอ้โตเฮ้ยหมัดขวามันแรงจังว่าทีเดียวแม่งไอ้โตก็เรียบร้อยนะหมัดซ้ายทีเดียวร่วงเลยอ่ะคราวนี้ผมลองปรับเลือดโตไป ศูนย์จุดสี่ ซึ่งมันมีเลือดห้าร้อยหกสิบดูนะครับว่าจะเป็นยังไงมาดูว่ามันจะแรงประมาณไหนนะครับนะครับอุ้ยเดี๋ยวนะครับนะขอ pause ไว้ก่อนนะครับนะซึ่งจังหวะนี้นะก็คือไอ้ตัวเหลือนิดเดียวซึ่งมันมีเลือดที่ห้าร้อยหกสิบนั่นเองนะครับนะซึ่งเลือดประมาณนี้น่าจะประมาณหกสิบก็แสดงว่า Daddy ของเรานะครับนะโจมตีหนึ่งทีนะไอ้ท่าต่อยด้วยกระบี่นะครับนะมี damage ถึงห้าร้อยกันทีเดียวไอ้โตก็ร่วงเลยนะร่วงไปแล้วนะสำหรับของระดับ mage ของเราดูจังหวะนี้ดูเหมือนว่าโอ้ยหมัดซ้ายโอ้ยหมัดซ้ายโคตรเบานะหมัดซ้ายไม่ตายหมัดซ้ายประมาณแค่หกสิบเท่านั้นเองอุ้ยตกใจหมดไอ้โตร้องทำไมเนี่ยอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะมาสรุปง่ายๆก็คือมือที่มันถือกระบี่คือมือข้างขวาเนี่ยจะโจมตีประมาณห้าร้อยนะครับนะส่วนมือข้างซ้ายเป็นมือต่อยจะโจมตีค่อนข้างจะเบามากๆนะครับและมันก็มีอีกท่าหนึ่งก็คือการใช้ท่าปลายกระบี่ในการแทงนะครับนะซึ่ง damage นั้นก็จะไม่แรงเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันเป็นอีกท่าหนึ่งนะครับนะอ่าเรามาดูว่ามันจะเป็นยังไงเรามานับท่า Daddy กันดีกว่าว่ามันจะมีกี่ท่านะท่าแรกคือท่าหมัดขวานั่นเองนะซึ่งอันนี้นะครับนะที่เห็นเลือดไม่รู้ก็คือมันต่อยไม่โดนนั่นเองนะเอาจริงก็ต่อยโดนนะครับนะแต่ว่ามันโดนไม่เต็มนั่นเองและท่าที่สองนะกระโดดเตะยอดหน้านะครับนะเออมีไฟที่เท้าด้วยแล้วมันก็จะปั่นกระบี่ด้วยนะครับนะนี่ท่าที่สี่ท่าที่ห้าคือท่า critical อีกสองท่านะครับนะและท่าที่หกก็คือท่าใช้เท้าเตะนั่นเองนะครับสำหรับตัวเล็กและท่าที่เจ็ดนะครับนั่นก็คือการเอากระบี่ไปจิ้มนะครับนะนี่แบบนี้เลยนะครับนะการเอาปลายกระบี่ไปจิ้มที่ตัวแล้วตะกี้เห็นไหมเนี่ยแบบนี้เนี่ยเลือดออกนะครับนะถ้าเลือดออกก็คือการเอากระบี่ไปจิ้มนั่นเองนะเป็นท่าที่เจ็ดซึ่งบอกเลยว่า Kozarog มีทั้งหมดเจ็ดท่าด้วยกันนะครับเออเยอะมากๆขนาดคิงคองยังมีน้อยกว่าอีกนะครับ ผมบอกเลยนะครับนะว่าผมเคยเห็นช่องช่องดึงเว้ยมาเล่นโกซอล็อกแล้วชนะไฮด้าเวอร์ชันเก่าซึ่งราคาต่างกันถึง ห้าสิบ เหรียญซึ่งโอกาสที่โกซอล็อกมันจะชนะเนี่ยแทบเป็นศูนย์เลยนะเว้ยแต่โกซอล็อกก็สามารถชนะได้โดยแบบ เอช พี คูณหนึ่ง damage คูณหนึ่งไม่ได้ปรับอะไรเลยนะเออแต่ว่าปกติมันก็ต้องแพ้แหละเพราะว่าราคามันห่างกันเกินไปนะครับนะแต่นะเขาชนะคือแบบโกซอล็อกมันตีแรงมากเลยนะคุณรู้สึกว่าว่า Deady มันคล้ายๆกับขี้เมามากเลยเว้ยคือมันหน้ายืดออกมาเหมือนกันมีเขาเหมือนกันแล้วก็มีเท้าเหมือนแพะเหมือนกันนะครับนะเนี่ยคล้ายกันมากเลยเว้ยโอเคนะครับเราผมลองเป็น เอ พี เอส แล้วยิงโกซอล็อกดูนะครับนะซึ่งหัวมันนะถึงจะเป็นกะโหลกเนาะแต่ว่ามันก็เสียเลือดเหมือนกันนะครับนะก็คือหัวมันก็คือเนื้อแหละไม่เหมือนกับเกาะแองไคโลซอรัสเนาะไปคลิกขวาบนได้เลยนะครับนะแองไคโลซอรัสเกาะของมันจะไม่สามารถยิงทะลุได้นะที่เป็น damage กายภาพเช่นลูกดอกหรือว่ายิงลูกปืนนั่นเองนะครับแล้วผมลองยิงกระบี่ดูดิอ้าวกระบี่มันยิงไม่ได้นะครับเพราะกระบี่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของร่างกายมันนั่นเองนะครับกระบี่เป็นอาวุธเนาะเออมันก็เลยยิงไม่เข้านั่นเองนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าอ่าลองยิงมือดิเอามือเสียเลือดนะครับนะถึงมือมันจะมีเออภูมิต้านทานแล้วก็ยิงเท้าเท้าก็เสียเลือดแล้วยิงกีบเท้าก็เสียเลือดแล้วนะเออแต่กีบเท้ามันทะลุว่ะมันไม่เหมือนตอนยิงกระบี่นะว่าตอนยิงกระบี่มันยังมีสะเก็ดลูกปืนไงอ่ะคราวนี้ก็ได้เวลาฆ่ามาละนี่แกแกนี่ <laughs> ตึงก็ล้มพับต่อหน้า ไอ เอส ผู้นี้ยังไงนะครับนะเออ เอ็ม พี เอส ชนะเว้ยผมลองปรับขนาดคูณห้ามานะครับนะมาดูว่าผมจะสามารถเข้าไปในปากมันได้หรือเปล่าปากมันเป็นรูนะครับนะเออมันมีแต่กรามบนไม่มีกรามล่างว่ะซึ่งกูจะเข้าไปเอ้ยกูจะเข้าไปไม่ได้เว้ยเออแล้วดูรูลูกกระตามันดิมันไม่มีลูกกระตานะครับนะเป็นรูเฮ้ยเฮ้ยจะเข้าไปข้างในยังไงวะเนี่ยเอ้ยฟันมึงนี่กันแหลมซะเหลือเกินอ้าวนี่นี่โอเคมันน่าจะอ้าปากได้สูงสุดก็ประมาณนี้แล้วนะครับนะมันอ้าปากได้เยอะกว่านี้ไม่ได้แล้วอันนี้ผมพยายามกดขึ้นแล้วนะมันกดขึ้นไม่ได้แล้วสมมติว่าผมตกแต่งลูกกระตามันน่าจะเป็นยังไงนะครับนะอ้าวมันลอยว่ะลูกกระตามันจะลอยนะครับนะนี่ขนาดเล็กก็ลอยเนาะลอยชัดเจนนะอ้าวลองไปดูที่เขาดูดีกว่านะว่า Deady จะสามารถเหยียบเขาได้หรือเปล่าอ้าวเขาได้ไปเขาไปเขาเอ้ยไปเขาก็ได้นะครับนะเฮ้ย Deady เขาทำมาดีว่ะอ่าตรงมาตรงที่มือนะมือตรงเล็บอ้าเอ้ยเล็บยังได้นะครับนะกระบี่ก็ได้นะเออปกติอาวุธพวกอาวุธที่มันจะไม่ได้เนาะตรงตูด <laughs> ตูดก็ได้นะครับเป็นดิสินด้วยไอ้ดีดิเออแล้วมันต้องไปกีบเท้านะกีบเท้าได้หรือเปล่าอุ้ยกีบเท้าก็ได้นะครับนะเฮ้ยมันจะครบเครื่องเกินไปเปล่าตัวใหม่มายังไม่ได้ดีเท่านี้เลยนะโกซอร่าผมบอกว่ามันเป็นตัวละครที่เป็นตัวละครที่ครบเครื่องแล้วก็ขี้โกงที่สุดนะครับนะถึงราคาแค่ร้อยห้าสิบเหรียญแต่มันเป็นตัวละครที่โป๊กแรงที่สุดในเกมด้วย damage ห้าร้อยภายในการโจมตีแค่ครั้งเดียวขนาดกอยังแค่สี่ร้อยเองนะครับนะถึงมันจะไม่ได้เก่งที่สุดในเกมแต่ว่ามันคุ้มค่าและขี้โกงที่สุดในเกมแล้วนะครับนะสำหรับ Deady คนนี้นะครับนะเออซึ่งผมบอกเลยว่ามันสู้กอริลลายักษ์ไม่ได้แล้วพวกเลือดก็ต่างชั้นกันเกินไปแต่บอกเลยว่ามันตีโคตรแรงนะครับนะหุ้ยกอริลลายักษ์นะครับนะโดนไม่ดี
ถึงฉันจะโดนลุมเก่งแต่หนึ่งหนึ่งฉันก็ใช่ว่ากากนะเว้ย
โอ้โหอย่างเอานะครับนะเนี่ยขนาดเริ่มเหลือแค่นี้แล้วมันก็ยังใจสู้สุดๆนะครับนะกอริลลายักษ์บอกว่าไงอุ้ยโดนแทงไปแล้วจังหวะนี้เฮ้ยจังหวะนี้โดนแทงแทงอีกรอบฟึบโอ้โหสู้จนวินาทีสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับนะบ๊ายบายแล้วเจอกัน
I will come back soon.